ดาราหนุ่มช็อกเจอหมอดูทักมีเด็กตามสะเทือนใจภรรยาแท้งลูก นักแสดงพิธีกรหนุ่มเต้ปิติศักดิ์ที่วันนี้ควงภรรยาคนสวยหวานสรรัตน์มาเปิดในรายการคุยแซบโชว์ย้อนเล่าช่วงเวลาที่ต้องสูญเสียลูกคนที่สองในท้องไปซ้ำยังถูกหมอดูทักมีเด็กตามอีกด้วย ซึ่งน้ำตาเล่าว่าคนที่สองตั้งใจมีมากๆแต่สุดท้ายก็แท้งเพราะเป็นการท้องนอกมดลูกน้องไปโตที่ท่อนำไข่ไม่ไหลมาอยู่ที่มดลูกเป็นเหตุที่ต้องยุติการตั้งครรภ์ตอนนั้นก็เสียใจทั้งคู่เพราะมีการตั้งชื่อรอไว้หมดแล้วและไม่คิดจะมีลูกคนเดียวอยากให้มีเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน และช่วงที่ต้องเอาเด็กออกหมอต้องใช้ยาถึงขั้นต้องทำคีโมแบบอ่อนๆเพื่อให้ก้อนเนื้อฝ่อลงและให้ร่างกายขับออกตามธรรมชาติ ซึ่งเรื่องนี้แท้งลูกค่อนข้างมีผลกระทบต่อจิตใจเพราะเคยถูกหมอทักมีเด็กตามพอมาไล่เรียงเรื่องราวต่างๆก็รู้ว่ามันเกี่ยวกับลูกที่หลุดไปเพราะเรามีการตั้งชื่อเรียกแทนเขาไปแล้ว ส่วนเรื่องลูกในอนาคตก็ตั้งใจอยู่หวังว่าเขาจะมา